สวัสดีครับอยู่กับทีม Channel ก็กลับมาอีกครั้งในเรื่องของ bleach นะครับ ก็คือวันนี้ผมก็ได้ จัดเรื่อง 5 อันดับดาบสายธาตุต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกดินน้ำลมไฟหรืออะไรก็ตามนะครับ โดย ผมจะมีอันดับ ที่ 6 ก่อนก็นะครับ เป็นแบบคล้ายๆตัวเปรียบเทียบก็ได้ว่ามันต่างกันไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าดาบแต่ละอันก็มีความจุดเด่นของตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็คือดาบของมุกุรุมะเคนเซนะครับ ทาชิคาเซก็คือเป็นดาบธาตุลม ก็คือจะเป็นการกลายหดเหลือเป็นมีดพกอย่างนี้ครับ แล้วก็คำปลดปล่อยก็คือจงกระหน่ำ ทาชิคาเซ โดยในเรื่องของบังไคนะครับ ก็คือจะกลายเป็นกำปั้นเหล็กอย่างนี้ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นสนับมือหรือกลายเป็นอย่างรูปร่างตามนี้ครับ โดย ชื่อดาบ ของบังไคก็คือเทเคนทาชิคาเซครับ หรือภาษาไทยก็คือกำปั้นเหล็กวายุตัดปัตตภี ส่วนในเรื่องของการโจมตีก็คือเวลาที่ต่อยแล้วคมดาบไปโดนใครก็จะเป็นการปล่อยพายุออกไปใส่คนนั้นเรื่อยๆครับ โดย ในอันดับที่ 5 ก็คือดาบ มัจฉาคู่ ของอุคิทาเกะครับ หรือในที่รู้จักกันก็คือโซเคโนะโกโตบาริครับ คำปลดปล่อยก็คือจงเป็นคมดาบให้ข้าดังอัศนี และจงเป็นเกราะให้ข้าดังเปลวคลื่นครับ โดยเป็นดาบคู่หนึ่งในไม่กี่เล่มของ Society เลยครับ วิธีการใช้ก็คือสามารถรับพลังของคู่ต่อสู้กลับมาได้ แล้วก็ปล่อยไปในดาบอีกด้านหนึ่งครับ โดยจะมีการทิ้งระยะห่างโดยเชือกตรงกลางครับ ซึ่งเราจะได้เห็นการใช้โดยตอนสู้กับโคโยเต้สตาร์คพร้อมเคียวราคุชุนซุยครับ ในภาคอารันคาเช่นกันครับ งั้นไปที่อันดับที่ 4 กันดาบโซโนะชิรายุกิของคุจิกิลูเคียครับ ก็คือเป็นดาบสายน้ำแข็ง ที่จะทำให้ ตัวผู้ใช้อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งและปล่อยความเย็นออกไปได้ครับ ซึ่ง ในเรื่องของบังไคก็คือฮากาโนะโทงาเมะทันหิมะขาวนะครับ ก็คือเป็นการทำให้คุจิกิลูเคียกลายเป็นเทพธิดาแห่งน้ำแข็ง แล้วก็ สามารถ ปล่อยคลื่นความเย็นจากตัวได้เป็นระยะที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ แช่แข็งได้แทบทุกอย่างครับ โดย ผมคิดว่ามันเป็นบังไคที่ใช้ยากใช้อันตรายมากครับ เพราะว่า มันเป็นการทำให้ตัวเองต่ำเยือกจุดเยือกแข็งและอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ครับ ก็คืออาจจะตายได้นั่นแหละ งั้นไปกันในอันดับที่ 3 ครับ เอ็นเยสึของ ชิบะอิชินหรือคุโรสกิอิชินนั่นเอง ซึ่งเป็นดาบธาตุไฟที่จะเป็นไฟสีฟ้าครับ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นความสามารถในเรื่องของบังไคมากครับ เพราะว่า ตอนที่จะปลดปล่อยบังไคก็โดน ไอเซนเข้ามาลอบทำร้ายครับในภาค ย้อนอดีตของคุโรสกิอิชินจากช่วง สงครามเลือดพันปีนั่นแหละครับ ก็คือ ตามนี้เลยครับ ดาบเป็นดาบไฟสีฟ้า ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ความสามารถครับ ไปที่อันดับที่ 2 ครับ ดาบเคียวรินมารุของฮิซึยะโทชิโร่นะครับ ซึ่งคำแปลก็คือวงแหวนน้ำแข็งครับ ที่โทชิโร่เป็นผู้ใช้ดาบสายน้ำแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดครับ เป็นดาบที่ทำให้ไอ้น้ำรอบตัวกลายเป็นน้ำแข็งได้ครับ ซึ่งก็ตัวลักษณะของดาบก็จะเป็นดาบคล้ายๆดอกไม้สี่แฉกนะครับ ซึ่งในส่วนของบังไคก็คือ ไดฟูเรนเฮียวรินมารุครับ วงแหวนน้ำแข็งดอกบัวโลหิต เป็นการที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นมีปีกน้ำแข็งออกมาด้วยครับ แล้วก็จะมีดอกไม้รุ่นดอกไม้น้ำแข็ง3อัน ซึ่งแต่ละอันก็จะมีอยู่4แฉกครับ ซึ่งถ้าแต่ละอันหมดก็จะเป็นการปลดปล่อยบังไคขั้นสมบูรณ์ครับ ในส่วนความสามารถขั้นบังไคธรรมดาก็คือ เป็นการทำให้น้ำแข็งรอบตัว ปล่อยได้มากขึ้นครับ ก็คล้ายๆกับชิไคแต่มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าครับ และท่าโจมตีที่ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งเราจะพูดถึงในคลิปถัดๆไปครับ เดี๋ยวผมจะหมดคอนเทนต์ลงซะก่อน ในส่วนของบังไคขั้นสมบูรณ์ก็คือ เป็นร่างตอนโตครับ ก็คือทำเขาได้กล่าวไว้ว่าไม่มีอะไรที่ไม่สามารถแช่แข็งได้ ซึ่งผมว่ามันเป็นร่างที่ผมชอบมากเลยครับ เป็นร่างที่แบบดูดีที่สุดในเรื่องแล้วอะผมชอบโทชิโร่สุดในเรื่องแล้ว โอเค ไปกันต่อที่ อันดับที่1เลยครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าใคร ก็คือดาบริวกินจักกะของ ยามาโมโตะเกนริวไซชิเรคุนิครับ หรือปุยามะที่เรารู้จักกันเองนะครับ ซึ่งเป็นดาบวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบพันปีตามที่เขาบอกนะครับ เป็นดาบวิญญาณสายธาตุ ไฟ ซึ่งเป็นการปล่อยเปลวไฟออกมาจากดาบได้นะครับ คำปลดปล่อยก็คือ จงเผาทุกสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านริวกินจักกะครับ ซึ่งเป็น เพราะว่ามันเป็นการโจมตีที่แบบ เวอร์วังมากอะตีเป็นวงกว้างก็ได้เหมือนตอนที่ขังไอเซนอะ แล้วพูดถึง แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากครับ ผมไม่อยากคิดเลยว่าถ้าตอนที่ปุยามะหนุ่มๆมันจะเก่งขนาดไหน ซึ่งในเรื่องของบังไคนะครับ ก็คือซังคาโนเซจิดาบค้านอัคคีครับ ซึ่งจะมีท่าโจมตีอยู่4ทิศด้วยกันนะครับ ซึ่งผมจะยังไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับ โดยแต่ละทิศก็จะมีเป็น ทิศแรกนะครับ ก็คือเป็นการเรียก ซากศพต่างๆที่ปุยามะเคยฟาดฟันไว้ให้ตีต้อนกลับขึ้นมาเพื่อโจมตีเป็นลูกน้องของปุยามะได้ครับ โดย อีกทิศหนึ่งครับก็คือเป็นการ ทำให้ตัวเองกลายเป็นเปลวไฟครับ อุณหภูมิประมาณ 15 ล้านองศาเท่ากับดวงอาทิตย์ครับ ทิศที่3ครับก็คือการฟันด้วยความร้อนสูงจนทำให้ไม่เหลือแม้แต่รอยไหม้ครับ และท่าสุดท้ายครับเป็นท่าที่เพื่อปุยามะใช้ในการอาจจะเป็นการจบ ฆ่าคู่ต่อสู้ได้ครับ ก็คือการ ฟันจากระยะไกลด้วยความรุนแรงครับ เป็นการผ่าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างครับ โดยก่อนที่ปุยามะจะปลดปล่อยบังไคเนี่ยจะทำให้สภาพอากาศทุกอย่างเหือดแห้ง จนทำให้ทุกคนรู้สึกได้ครับ ซึ่งผมว่าก็คุ้มกับการที่เป็นหัวหน้าหน่วย 13 หน่วยพิทักษ์นะครับ คนที่เก่งที่สุดจริงๆ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็อาจจะสั้นๆหน่อยก็สั้นไปทุกครั้งนั่นแหละ ขอบคุณที่ตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย บาย